ยังไม่กดดันแชมป์ครับสำหรับผู้ท้าชิงชาวอาร์เจนตินาครับ โฮเซ่ราฟาเอลโซซ่าครับยังไม่สามารถจะกดดันแชมป์นะครับแชมป์อายุมากกว่าครับ เอาละครับเริ่ม ยับซ้ายมากขึ้นครับราฟาเอล ปักหลักที่กลางเวทีเลยครับหลังจากที่ปลายยก ต้องหนีเข้าไปพิงไปอยู่ใกล้เชือกครับ แม่ดูทัตซึโยชิไฟนี้ คล่องแคล่วมากครับหัวไหล่ลำตัว
ทัตสึ
ต่อยขวาลำตัวได้หมัดหนึ่ง
ทัตสึโยชิโดยกนี้ไม่เร่งเท่าไหร่นะครับต่อยไปแบบเรื่อยๆนะครับ เน้นแต่หมัดยับครับ
หลายคนที่คาดการณ์ว่าทัตซึโยชิปลายๆน่าจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่าอายุนั้นค่อนข้างเยอะแต่ว่ามาถึงตรงนี้เรายังไม่เห็นนะครับว่าทัตซึโยชินั้น แผ่ว
ซ้ายลำตัวครับ
โยกหัวไหล่โยกลำตัวหลบแล้วก็ ทิ้งฮุกซ้ายตัดลำตัวของราฟาเอลโซซ่า หมัดยับ เริ่มจะใช้ได้ครับแต่ว่า ประหยัดหมัดขวาไปนิดครับ สำหรับราฟาเอลโซซ่า
อ่าโดนเหมือนกันครับทัตสึโยชิ ฮุกซ้ายของโซซ่าครับ
เอาแล้วครับ
ขวาครับออกแล้วครับออกแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มเน้นขวาแล้วครับ ผู้ท้าชิง แยกเขี้ยวคูเลยครับ ทัตซึโยชิ ไม่เลยครับพอเดินเดินแล้วหยุดครับราฟาเอลคุณพงเทพ
ครับ
ไปเดินพอจะได้แล้วหยุดถอยออกมาครับเปิดโอกาสให้ทัตซึโยชินั้นเป็นฝ่ายเดินเข้ามานี่ครับ
ตั้งหลักนะครับ
จังหวะนะครับ อืม โดนจับซ้ายกระแทกเลยครับ หนึ่งสองไม่ถึง แกเดินไม่ต่อเนื่องนะครับ ผู้ท้าชิง กลับมาเป็นฝ่ายตั้งรับเป็นฝ่ายหนีวนแล้วครับออกซ้ายมั่งขวาบ้าง ไม่ทราบว่าวางแผนอย่างไรครับ หนึ่งสองสามนี่แหละครับ ต่อยขวานี่เน้นๆได้เฮเลยครับ หมดยกอีกแล้วครับ กล้องยังจับไปที่ทัตซึโยชิครับดูนะครับ ว่าอาการหอบอาการเหนื่อยจะมากแค่ไหนครับเพราะว่ายกต่อไปนั้นก็จะเป็นยกที่สิบนะครับ
เหลืออีกสามยกครับจากนี้
ดูสบายๆครับหน้าตาของแชมป์ อยู่กับแฟนมวยชาวญี่ปุ่นนะครับ ช่วงพักยกนี่มีแตรมีกลองมีทุกสิ่งทุกอย่างครับมี เป่าฟันแฟร์ครับ ยังแน่นครับ หลายคนอาจจะพลาดหวังจากคู่แรกนะครับเพราะว่าสมานนั้นน็อก ผู้ท้าชิง ก็เขาก็หวังว่าคู่นี้ครับจะเอาคืนนะครับ เคารพธงชาติเสร็จแล้วกลับมาตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่าสองสามยกที่ผ่านมานั้นทัตซึโยชิวางแผนจะน็อกนะครับจะน็อกผู้ท้าชิงชาวอาร์เจนตินาแต่ว่าจังหวะที่น็อกไม่ได้เขาเดินเข้ามุมนั้นเรียกว่ามีอารมณ์หงุดหงิดครับทิ้ง เรียกว่าทิ้งหมัดลงไปข้างลำตัวในลักษณะว่าเสียดายทำนองนะครับเราตามกันต่อเลยครับว่าเป็นอย่างไรครับ
ยกที่เก้าครับ
ยังคงแลกแยบกันคนละหมัด
อ่าฮุกซ้ายครับเฉียวครับ แลกยับกัน พอทำท่าจะแลกแล้วโซซ่าพอโดนแล้วถอยครับดูครับ
ครับ นี่ก็เห็นกันชัดเจนนะครับว่าพอโดนแค่หมัดแย็บซ้ายสองหมัดนี่โซซ่าหันกลับไปตั้งหลักใหม่ครับอยู่ที่เชือกครับโดนหนึ่งสองครับแถวแถวกกหู หมัดแย็บซ้ายนั้นทัตซึโยชิแย็บเร็วกว่าครับแม่นกว่าเร็วกว่า ดูครับซ้ายของ ราฟาเอลนั้นคล่อมครับ แล้วก็ยิ่งยิ่งยืนห่างยิ่งอยู่ระยะห่างนี้ยิ่งเสียเปรียบมากขึ้น บนสลับล่างเลยครับ ข้างเดียวครับคือข้างซ้ายครับต่อยบนแล้วลงล่างทันทีครับกลับไปอีกแล้วครับ ไปอีกอีกข้างหนึ่งเลยครับ
ทิ้งขวาครับโดนที่ ศีรษะครับของโซซ่าครับซ้ายหลักตัวอีกหมัดหนึ่ง อยู่ที่มุมแล้วครับอยู่ที่มุมแล้วโซซ่า
ออกไปได้ครับ ดูเหมือนว่าทัตซึโยชินั้นต้องการปิดเกมแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้นั้น จะไม่เลี้ยงเลยนะครับ เดินเร็วขึ้นครับ ในขณะที่ราฟาเอลโซซ่านั้นก็ อยู่กับเชือกเลยครับ อืมพอบวกซ้ายนั้น ได้เสียวเลยครับเมื่อสักครู่นี้ฮุกซ้ายทัตซึโยชิโดนนะครับ
ทิ้งขวาครับ ขวา
หมดยกครับ ไม่น็อกครับยังน็อกไม่ลงครับดูมันว่าตั้งใจเลยครับท่านผู้ชมจะเห็นเมื่อสักครู่นี้แวบเดียวครับว่าเขาไม่ค่อยพอใจว่าเขาต้องการน็อกเลยครับแชมป์ในฐานะที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ของชาวญี่ปุ่นอยากจะสร้าง เรียกว่าทำฟอร์มให้ชาวญี่ปุ่นนั้นเพิ่มคะแนนบวกให้ทำนองนั้นนะครับเขาต้องการน็อกเลยครับ
สิบยกผ่านไปแล้วนะครับ
ครับ ภาพช้าครับ ก็ เป็นความผิดมาจากโน่นนะครับมาจากญี่ปุ่นเลยครับ <laughs> อืม ป้ายบอกยกเป็นใช้สุภาพสตรีนะครับ นี่ครับภาพช้า ซ้ายลำตัวครับ ซ้ายของทัตสึโยชิ อีกมุมนะครับ ขวาครับติดท่อนแขน ขวาซ้ายครับราฟาเอลนั้นตั้งรับนะครับป้องกันตัวมากเกินไปนิดครับ ยืนให้น้ำสบายๆเลยครับแม่ แชมป์ เอาแล้วครับ ชมกันต่อครับ
ยกที่สิบเอ็ดครับ
ดูว่าฟอร์มวันนี้เป็นอย่างไรครับ จะโชว์ ได้แค่ขนาดไหนครับทัตสึโยชิ โชว์แล้วครับ โชว์เชิงครับดูครับโชว์โชว์ footwork ลำตัวการก้ม การโยก ไม่แผ่วอย่างที่คิดนะครับสำหรับแชมป์ ต่อยคราวก่อนกับสิริมงคลนั้นแค่เจ็ดยกครับวันนี้เรามาถึงยกสิบเอ็ดแล้ว อืม ถือโอกาสโชว์ยับเลยครับโชว์ footwork หมุนวนนะครับ ใช้จังหวะขาหมุนวนออกทางซ้ายครับแล้วก็ยับยื่นยับ หนึ่งสองไม่ถึงครับ
โซซ่าก็ไม่แม่นนะครับหมัดสวนฮุกซ้ายนี่ ส่วนใหญ่จะโดนอากาศธาตุครับ
ถ้าหากว่าหัวใจของ ราฟาเอลโซซ่าเสริมใยเหล็กสักนิดหนึ่งครับ โดน คือไม่หนักเลยครับแต่ว่าต่อยแล้วได้รูปนะครับได้ได้ในทางในเชิงสากลเลยครับ หนึ่งสองสาม บวกขวาครับอ้าวสองหมัดสวยครับนี่แหละครับถ้าเริ่มบวกเริ่มแลกเมื่อไหร่นี่ก็ ทัตสึโยชิก็โดนนะครับแต่เพียงแต่ว่าจังหวะที่โดนแล้วโอกาส ของราฟาเอลที่จะตามนะครับไม่ต่อเนื่อง โดนครับ
โดนขวานะครับของทัตสึโยชิ
ว่าแล้วครับ ตัวเล็กกว่าน้ำหนักก็เสียเปรียบช่วงชกอะไรเสียเปรียบหมดครับ ความสั้นความยาวนี่เป็นรองทุก ทุกขุม นี่ครับโชว์สายตาโชว์ footwork เลยครับทัตซึโยชิ หมุนหลบ ไม่ย้ำนะครับราฟาเอลโซซ่าไม่ย้ำเยอะๆดูครับหนึ่งสองสามมาแล้วครับเอาละครับชุดใหญ่ไหม เสียงเชียร์ครับ เจอชุดใหญ่แล้วครับ โซซ่าเจอชุดใหญ่ครับ ลำตัวบวกด้วยครับบวกด้วยฮุกขวา
เราเชื่อว่าคะแนนนั้นไม่เป็นปัญหาแล้วครับมาถึงเวลานี้สำหรับทัตซึโยชิ
เอาละครับได้ชุดใหญ่กลับมาแล้วก็เสร็จแล้วเอาเชิงแล้วครับยับซ้ายยับซ้ายครับเก้าวินาทีครับจะหมดยกที่สิบเอ็ดครับ แม่โชว์ หมดยกครับ กลับไปที่มุมครับกล้องก็ยังจับไปที่ซูเปอร์สตาร์ครับแชมป์ แชมป์สามสมัยครับรุ่นนี้ กล้องจากมุมสูงครับเห็น ป้ายยกไกลๆครับ ที่ญี่ปุ่นขณะนี้ก็ น่าจะ ประมาณนะครับ สองทุ่มเศษๆแล้วล่ะครับ บ้านเราเพิ่งจะ สิบแปดนาฬิกากับสิบนาทีโดยประมาณนะครับที่ญี่ปุ่นขณะนี้นั้นสองทุ่มเศษเลยครับเพราะว่าเวลานั้นห่างกันสองชั่วโมง อยู่ที่ทัตซึโยชิครับ แม่หน้าตายัง ไม่มีริ้วรอยของความบอบช้ำมากครับมีที่เปลือกตาครับในขณะที่ทางด้านผู้ท้าชิงก็หน้าตาก็ไม่บอบช้ำนะครับ นี่ครับบริเวณเปลือกตาด้านซ้ายเท่านั้นครับที่เป็นเป็นรอยแดงๆนิดเดียว ชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับ จะจบยังไงครับ มวยคู่ป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี โอ้โหนี่ครับ โดนเต็มๆเลยครับทัตซึโยชิโอ้โหโดนครับต้องกอดเลยครับโดนแล้วครับโดนสองสามหมัดครับนี่ครับ โอ้โหดูครับแม่แลกกันแล้วครับ จับตาดูดีๆครับทัตซึโยชิโดนก็ดูครับหน้าสั่นไปสั่นมาครับ แผนการชกครับมาเร่งเอายกสุดท้าย โอ้โหดูครับ โฮเซ่ราฟาเอลโซซ่า เป็นยังไงเป็นกันเลยครับยกนี้โอ้โห ต้องหนีบหมัดเอาไว้เลยครับอือดูครับไม่ทราบว่าวางแผนอย่างไรครับอือยกนี้น่าจะเป็นยกที่ดีที่สุดของผู้ท้าชิงแล้วครับ ตั้งตัวแทบไม่ติดเลยครับทัตซึโยชิ โดนเยอะทีเดียวครับ
มาทักก้าบวกอย่างนี้สี่ห้ายก
ที่ผ่านมานะครับ หลังยกหกยกเจ็ด
ยัง
ถ้าเราไปเอา กล้าบวกอย่างนี้ครับได้เสียไปแล้วครับเอาละครับ เป็นทีของทัตซึโยชิบ้างแล้วครับชุดนี้อยู่กับเชือกโดนเลยครับ อยู่กับเชือกต้องโดนครับ แม่ยกสุดท้ายครับ มาตื่นเต้นเอายกสุดท้ายนี่ครับ
ถอยแล้วครับโซซ่าครับ
ดูครับ
อ้าวครับบวกขวาไปหมัดหนึ่ง
ไม่ทราบว่าวางแผนการชกอย่างไรนะครับสำหรับผู้ท้าชิง ท่านผู้ชมคงเห็นกับสายตาครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ผู้ท้าชิงแรกด้วยนั้น ทัตซึโยชิโดนก็ออกอาการเลยทันทีนะครับ
ตกเป็นฝ่ายรับเลยครับโซซ่า
จะเป็นการวางแผนการชกที่ช้าเกินไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องติดตามที่คะแนนนะครับว่าคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไร ครบยกแน่นอนแล้วครับมาถึงตรงนี้ ทัตซึโยชิก็ไม่สามารถจะเก็บ ราฟาเอลโซซ่าโดยการน็อกได้เลยครับ จับซ้าย ทิ้งขวายาวๆแต่ว่าปลายหมัดครับ หนึ่งสองสามครับ หายใจแล้วครับหายใจยาวๆครับทัตซึโยชิ ก็โดนหนักๆเหมือนกันแต่ก็ฟื้นแล้วนะครับ เอาครับกลับมาเป็นทีของผู้ท้าชิงบ้างครับ เดินใหม่
จะหมดยกแล้วครับจะหมดยกแล้ว เหลือไม่ถึงสิบวินาที อ่าแล้วครับหมดยกครับ
หมดยกครับ ดูครับไม่พอใจเลยครับทัตซึโยชิไม่พอใจผลการผลงานของตัวเองครับ แบบไม่สะใจเลยครับน็อกไม่ได้ครับ เขาแสดงอาการอย่างนี้สองสามครั้งแล้วครับ ช่วงที่พักให้น้ำครับท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่เห็นนะครับก็สู้กันมาครบสิบสองยกครับ มาตื่นเต้นมาสนุกเอายกสุดท้ายนี่ครับต่อต่อก่อนหน้านี้ก็แลกกันพอสมควรครับแต่ว่าถือว่ายกสุดท้ายนี่เป็นยกที่ต่อยกันได้เสียวได้เฮเลยครับ ต้องรวมคะแนนครับ ดูนะครับว่าคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไรครับ ลองจับไปที่ โจอิชิโร่ ทัตซึโยชิครับ ก็ไม่มีความบอบช้ำนะครับนอกจากเปลือกตาด้านซ้ายครับนิดเดียว ผู้ท้าชิงครับ โฮเซ่ราฟาเอลโซซ่า ทั้งคู่ก็ไปกอดกันครับแสดงความยินดีซึ่งกันและกันครับ ก็
ยังไงครับ
อืม ทัตซึโยชิไปชูมือให้กับ ผู้ท้าชิงนะครับ
แต่เสียงเฮขึ้นมาอย่างนั้นนะครับก็
ครับก็แสดงว่าทัตซึโยชิน่าจะเป็นผู้ป้องกันตำแหน่งเอาไว้ได้นะครับแต่ว่าคงจะให้เกียรตินะครับ คงจะให้กำลังใจกับ โฮเซ่ราฟาเอลโซซ่าครับ ประกาศแล้วครับ
มีแจกประกาศนียบัตรนะครับ
ครับเหมือนคู่แรกที่ผ่านมาครับ โฆษกสนามก็ประกาศมอบ
ก็เป็นอันว่าโจอิชิโร่ ทัตสึโยชินะครับ
ป้องกัน แชมป์เอาไว้ได้ครับ สมัยที่สามครับครั้งแรกครับมอบประกาศนียบัตรครับ หรือจะเรียกว่าเป็นใบประกาศเกียรติคุณก็ได้นะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมของญี่ปุ่นเขา
เขาไม่ประกาศคะแนนให้เราทราบเลยนะครับ
ครับ
ประกาศสรุปผลแล้วก็ประกาศชื่อทัตสึโยชิเป็นผู้ชนะไปเลยนะครับ นี่คาดเข็มขัดครับแล้วก็มอบถ้วยอีกหนึ่งใบ
เราคงต้องติดตามนะครับว่า ทัตสึโยชิโอกาสจะเจอกับวีรพลนั้นเป็นไปได้แค่ไหนเพียงไรครับ
ครับถ้วยรางวัลนี่เป็นถ้วยจากสถานีโทรทัศน์ ที่ถ่ายทอดนะครับของญี่ปุ่นเขามอบให้
เข็มขัดเส้นนี้ในอดีตครับเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่เราครับนี่ครับ
放送席、放送席、
ลูกชายครับ
見事初防衛に成功しました辰吉選手です。
ทุกครั้งครับที่
おめでとうございます。
ทัตสึโยชิต่อยครับเมื่อคราวก่อนก็มาให้มาให้กำลังใจครับ
これまで数々の偉業を達成してきた辰吉選手なんですが、
สัมภาษณ์ ทัตสึโยชิครับ
まだこの初防衛っていうのはしてなかったんです。初防衛をした感想いかがですか？
あのー、すごい僕勝手なことなんですけど、もうすみません、みんなもう変な試合してまして、もうダラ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 して。
ก็เป็นการสัมภาษณ์
たくさん練習したんですけどね、
ทัตสึโยชิครับ
あのー、練習したけど相手の方がそれ以上のことをやられたんで、もう課題が残りましたね。悔しいですね。
ソーサはやりにくいチャレンジャーでしたか？
うまかったですね、ディフェンスが特に。
เขาบอกว่าเขาเกือบไปเหมือนกันนะครับ
自分の納得したいボクシング、自分が納得するボクシングをしたいと言ってましたけども、そのあたりはいかがでしょう。
แล้วก็ชมผู้ท้าชิงกับชมโซซ่าว่าเป็น
全くダメですね、もう気悪いですね。
นักมวยที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความสามารถดีที่ผมฟังแล้วพูดให้ท่านผู้ฟังได้ไม่ใช่ว่าผมฟังออกเองนะครับ
でもあのー、今はこれ腹が立ってるからね、あのこれぐらい済んでるのか分かりませんけど、また帰って
วันนี้คุณวิบูลย์สุวรรณจุ้ยนะครับผู้เชี่ยวชาญภาษาญี่ปุ่นครับได้มา
ビデオ見たらまた何か分かるかも分からんし。
นั่งฟังนะครับเสียงสัมภาษณ์อยู่แล้วก็ได้บอกให้เราต่อนะครับ
それでもこの横浜アリーナのお客さん、辰吉選手に大きな声で応援してくれました。
皆さんありがとうございます。
ลูกชายคนโตครับขวามือท่านผู้ชมนั้น <laughs> ทรงผมเหลือเกินจริงๆครับ
そのお客さんに一言お願いします。
เมื่อสักครู่ก็ได้ขอบคุณผู้ชมครับนี่
ภรรยานะครับน่าจะเป็นภรรยา
ภรรยาครับ
あのー、こんな僕みたいな人間を応援してくれてほんまにありがとうございます。感謝してます。
ของทัตซึโยชิครับ
ครับ
放送席以上です。辰吉選手でした。
ท่านผู้ชมครับ ช่องเจ็ดสีก็ถ่ายทอดสดจากโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันมาสองชั่วโมง เต็มๆแล้วนะครับคู่แรกสมานป้องกันตำแหน่งเอาไว้สำเร็จงดงามครับน็อก ญี่ปุ่นยกที่สี่กับชนะแบบเทคนิคน็อกเอาท์แล้วก็คู่นี้ครับ ซูเปอร์สตาร์ของ ญี่ปุ่นชั่วโมงนี้ครับโจอิชิโร่ ทัตซึโยชิก็ป้องกันตำแหน่งครั้งแรกสมัยที่สามครับชนะคะแนนผู้ท้าชิง ชาวอาร์เจนตินาเอาไว้ได้สำเร็จครับออกไปแล้วนะครับช่วงที่วอร์มอัพร่างกาย